วิธีการถ่ายโซนี่หรือกล้องยี่ห้ออะไรก็ได้บนโลกนี้ให้สวยสำหรับงานวิดีโอนะครับ มาฟังคำตอบกันเลย ครับ สวัสดีครับ ก่อนเราจะเริ่มบรรยายความ JINN ในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมใน YouTube ด้วยนะครับผม เนี่ยครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มการถ่ายวิดีโอนะครับไม่ว่าคุณจะใช้กล้องโซนี่หรือกล้องยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับให้ถ่าย over ครับหมายความว่าอะไรถ่าย over ถ่าย under คือการที่คุณถ่ายมาโดยที่ภาพติดมืดครับซึ่งเวลาที่คุณถ่ายตอนมันเป็น RAW ภาพนิ่งเนี่ยมันเอามาขุดได้ครับมันเอามาดึงในโปรแกรม Lightroom เอามาดึงในโปรแกรม Photoshop ได้มันไม่มีปัญหาครับแต่พอเวลาที่มันถ่ายบนงานวิดีโอเนี่ยมันมีปัญหาเว้ยมันมีปัญหาจริงๆเวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอให้ได้สวยๆนะครับคุณต้องถ่าย over ครับแล้วถ่าย over คืออะไรถ่าย over ก็คือถ่ายให้มันค่อนข้างติดสว่างหน่อยครับหรือถ้าสมมุติว่าปกติเราจะตั้งไว้ที่0ใช่ไหมถ้าเราตั้ง auto เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่1ครับพูดง่ายๆก็คือ1 stop นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เริ่มใหม่ส่วนถ้าใครเป็นมือเก่าแล้วที่เคยถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายให้มัน over ครึ่ง stop หรือ1 stop ขึ้นมาจากตรงกลางนิดนึงนั่นแหละครับมันจะทำให้งานของคุณสวยขึ้นครับแล้วถ้าสมมุติใครบอกพี่ JINN ถ่ายแล้วฟ้ามัน clipping มันไม่สวยเลยพี่ผมบอกเลยนะมนุษย์อะ มองอะไรระหว่างฟ้ากับผิวคนฟ้าสวยผิวคนไม่สวยเฮียไม่ได้นะผิวคนต้องสวยก่อนฟ้าไว้ที่หลังฟ้าเป็น condition ที่2ถ้าฟ้าสวยได้ด้วยแม่งก็คือโห cinematic look สวยเลยแต่ถ้าสมมติทำไม่ได้ไม่เป็นไรเอาผิวสวยไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการถ่าย over ถึงเป็นเรื่องสำคัญมากในงานวิดีโอนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กลัว noise นะครับใครที่เป็นสายผมต้อง look วิดีโอจ๋าๆไม่มี noise เลย เคลียร์สัสๆต้องถ่าย over ครับเพราะถ้าคุณถ่าย under นะครับต่อให้คุณถ่าย ISO น้อยก็ตามนะฟังผมเลยนะต่อให้คุณถ่าย ISO น้อยก็ตามถ้าคุณถ่ายมา under แล้วคุณมาดึงในโปรแกรมอ่ะนั่นแหละครับ noise ครับผมเพราะ noise มันไม่ได้มีแค่ noise จาก ISO นะ noise มันมาจากหลายๆที่ได้ด้วยและหนึ่งในนั้นคือที่ที่มันมืดครับถ้าเราถ่ายจนภาพมันมืดแล้วเรามาดึงเนี่ยครับในงานวิดีโอนะตรงนั้นแหละครับ noise และ noise ที่แย่กว่า noise ISO คือ noise จากที่มืดนั่นแหละเพราะฉะนั้นนั่นคือวิธีระวังนะครับให้ถ่าย over ไว้นั่นเองนะครับผมส่วน setting over นี่คือไม่ยากเลยครับอาจจะเพิ่ม ISO ก็ได้อย่างแรกคือคุณเพิ่ม ISO นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่อยากเพิ่ม ISO เลยคือคุณต้องมีแสงครับคุณต้องมี lighting นั่นเองนะครับผมมันก็จะทำให้คุณสามารถถ่ายได้สว่างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง lighting หรือเรื่องการปรับ ISO อะไรพวกนี้สำคัญมากนะครับก็ตามดูข้อมูลดีๆจากช่อง JINN DHR ได้เลยนะครับผมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะแล้วก็ช่องใหม่ของผม JINN Man Stuff ก็อย่าลืมไป sub ด้วยนะ เดี๋ยวมีเรื่องดีๆอีกเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับถ้าใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ